มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพซึ้งเพชรานั่งเคียงข้างคู่กับชรินทร์จนลมหายใจสุดท้าย สุดอาลัยชรินทร์นันทนาครศิลปินแห่งชาติวัย เก้าสิบเอ็ด ปีเสียชีวิตด้วยโรคชรา ด้วยผลงานและคุณงามความดีของคุณชรินทร์ทำให้คนบันเทิงและก็แฟนคลับ แห่พูดถึงกันมากนะคะ พร้อมทั้งแสดงความอาลัยทั้งประเทศ ล่าสุดนะคะหลานสาวสุดที่รักอย่างแหวนแหวนปวริศราได้โพสต์ภาพทำเอาหลายคนน้ำตาไหลค่ะ ขณะที่คุณตาชรินทร์พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนั้น มีภรรยาอย่างเพชราเชาวราชนั่งอยู่เคียงข้างไม่ห่าง พร้อมด้วยแคปชั่นระบุว่ากราบลาคุณตาก่อนลมหายใจสุดท้าย วันนี้คุณตาดูหลับสบาย พร้อมเดินทางไกลแล้วนะคะ คุณตาต้องไม่ร้องไห้และไม่ต้องห่วงพวกเราลูกหลาน ไม่ต้องห่วงคุณยายเพชรนะคะ วันนี้พาเหลนมากราบลาคุณทวดชรินทร์กับเราทางวิดีโอคอลด้วยพวกเรารักคุณตามากค่ะ ขอบพระคุณพี่ตู่ด้วยนะคะ ที่มาร่วมกราบคุณตาและให้กำลังใจพวกเราทุกคนวันนี้ ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ เปิดภาพซึ้งเพชรานั่งเคียงข้างคู่คุณชรินทร์จนลมหายใจสุดท้าย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ